ไม่ค่อยลงอ่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิษฐาพิมพา
มันอยู่ช่วงวัน
แจ้งมาแล้ว
ดิฉันนางสาวธัญธรโกษาแสง
สิบปี แจ้งอะไร
มาจากชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ก็
ที่อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์สรันพรพิมพ์เถื่อน โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาศาสตร์
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานสบู่สครับสมุนไพร เริ่มเลยกันเลยนะคะ อันดับแรกที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ สบู่ก็คือสิ่งที่ทำมาจากไขผสมสารเคมีนะคะ
มันก็ที่ใช้ที่หลงเล่าก็
สบู่ผลิตใช้กันมานานมาก มันคนส่วนใหญ่ใช้สบู่ขจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย แล้วก็สามารถเลือกใช้สบู่ได้ตามความต้องการของตนเอง
หวานนะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อการเพื่อศึกษาสบู่สมุนไพร
อืม
สอง เพื่อทำขายและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ขยะต้นยางลง
ผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงงานนี้นะคะ
ไป สูงหวาน
เพื่อศึกษาการทำสบู่สมุนไพร เพื่อศึกษาประโยชน์ของขมิ้น
มาลง
และมะขามเปียก เพื่อจำหน่าย และส่งเสริมการใช้สบู่สมุนไพรนะคะ
อืม
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ มีแม่พิมพ์ทำสบู่นะคะ กากกาแฟ กลีเซอรีนหรือเกล็ดสบู่ มะขามเปียก หม้อสองชั้นทนความร้อน และน้ำมันมะกอกค่ะ วิธีทำนะคะ หนึ่ง นำภาชนะเช่นกระทะต้มน้ำให้เดือด สอง นำกลีเซอรีนใส่ลงไปในหม้อนะคะ เมื่อกลีเซอรีนละลายแล้วให้นำสมุให้นำสมุนไพรเติมลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเมื่อคนให้เข้ากันแล้วให้เทใส่พิมพ์แล้วรอให้แห้งนะคะ เมื่อแห้งแล้วให้แกะออกมาใช้ได้เลยค่ะ
ผลการดำเนินงานนะคะ พบว่าสบู่ที่เราทำมานะคะ ก็จะอยู่ในรูปทรงที่สวยงาม แล้วก็มีสีสันที่สวยงาม แล้วก็มีกลิ่นที่ดึงดูดใจมากเลยค่ะ
ผลสรุปการทดลองนะคะ สบู่กลีเซอรีนธรรมชาติของผสมสบู่สมุนไพรสามารถทำความสะอาดร่างกายได้ และไม่มีผลเสียต่อร่างกายค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ได้ทำสบู่สมุนไพรขึ้นมาจากกลีเซอรีนธรรมชาติ สอง ได้รู้ถึงวิธีการทำสบู่ สาม ได้ลงมือค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตนเอง สี่ ได้รับความรู้และประสบการณ์จากการทำสบู่ ห้า ได้สบู่มาเป็นหนทางหารายได้เสริมนะคะ หก ได้สบู่ที่ทำมาจากส่วนผสมของธรรมชาติไม่เป็นผลเสียต่อร่างกาย มีค่า พี เอช ที่เหมาะสมค่ะ ขอบคุณค่ะ